อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชี้กราบเดียวของคุณหญิงพจมานทำเพื่อไทยสะเทือน ส่วนม็อบปลดแอกต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ หากยังคงพุ่งเป้าไปที่การล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ การกราบของคุณหญิงพจมานทำให้พรรคเพื่อไทยสะเทือนราวเกิดแผ่นดินไหวภายในพรรคและทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนทีมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยใหม่ทั้งหมด ทั้งนี้รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวว่ากราบของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์หรือณป้อมเพชรทำให้พรรคเพื่อไทยสะเทือนราวเกิดแผ่นดินไหวภายในพรรคไม่น่าเชื่อว่ามีคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่ไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังคงอยู่ภายใต้การครอบงำของคุณทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ไม่ต้องถกเถียงกันอีกต่อไปว่าพรรคเพื่อไทยยังเป็นของครอบครัวชินวัตรหรือไม่การตอบสนองความประสงค์ของคุณหญิงพจมานแบบยอมศิโรราบเช่นนี้แปลว่าท่อน้ำเลี้ยงจะยังไม่ตันน้ำเลี้ยงอาจจะไหลแรงกว่าเดิมมากเสียด้วยคุณหญิงพจมานทำเช่นนี้เพื่ออะไรคงเป็นไปไม่ได้ว่าคุณหญิงพจมานจะลุกขึ้นมาทำแบบโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุดังนั้นความเป็นไปได้คือคุณหญิงพจมานหรือคุณทักษิณอาจจะมีการเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับผู้มีอิทธิพลสูงถึงสูงที่สุดต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกที่จะยอมให้ติดคุกไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว หรือเกี่ยวกับตัวคุณทักษิณเองว่าจะสามารถกลับประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุกได้หรือไม่หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคหรือเกี่ยวกับทั้งหมดทุกเรื่องที่กล่าวมา ทั้งหมดล้วนเป็นไปได้การเมืองเสียอย่างไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ศัตรูกลายเป็นมิตรมิตรกลายเป็นศัตรูได้เสมอทุกเวลาสังเกตว่าคนที่ฝีปากกล้าออกมาหาเรื่องโจมตีรัฐบาลทุกเรื่องมีเหตุผลบ้างไร้เหตุผลบ้างล้วนถูกจับเข้ากรุหรือถูกลดบทบาททั้งสิ้นเมื่อเป็นเช่นนี้คณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลกลุ่มปลดแอกทั้งหลายคงต้องประเมินสถานการณ์ใหม่การชุมนุมวันที่ 14 ตุลานี้ที่ประกาศว่าจะชุมนุมกันอย่างยืดเยื้อจะหวังอะไรไม่ได้จากคนเสื้อแดงหากยังคงพุ่งเป้าไปที่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์การชุมนุมจะกร่อยไม่สามารถยืดเยื้อได้แน่นอนเรามาคอยติดตามดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปขณะที่นายแพทย์วรงค์เปลือยหกเรื่องม็อบปลดแอกฟันธงอีกไม่นานต้องมีคนหนีซุกต่างประเทศ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานยุทธศาสตร์กลุ่มไทยภักดีก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงสิ่งที่คนกลุ่มนี้กำลังกระทำนั่นคือ 1. ใช้เทคโนโลยีรุกด้านความคิดโดยอาศัยเครือข่ายในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะการปั่นกระแสแฮชแท็ก 2. การปล่อย Fake News ทำให้คนเข้าใจผิดคนเหล่านี้ปล่อย Fake News เป็นยุทธศาสตร์หลักให้คนหลงเชื่อ 3. ใช้ทฤษฎีแห่งความกลัวและหยาบคาย ทั้งการแบนข่มขู่ให้คนรู้สึกกลัวไม่กล้ามายุ่งด้วย และได้พิสูจน์แล้วว่าถ้าพวกเราไม่กลัว โดยเฉพาะธุรกิจที่คนเหล่านี้ประกาศแบนกลับยิ่งดีขึ้น 4. ทำลายหลักความเชื่อรากเหง้าทางวัฒนธรรมประเพณีความสัมพันธ์เครือญาติ ครูกับศิษย์อัตลักษณ์ไทยวิถีไทย 5. พยายามปลุกม็อบโดยเอาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ผสมผสานกับใช้หลักข้อ 1-4 มากระตุ้นม็อบให้เกิดม็อบ 6. ใช้ม็อบกดดันไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบสู่สาธารณรัฐด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าสถานการณ์สุกงอมนำไปสู่ความรุนแรง มีมวลชนมาร่วมมากพอก็จะใช้ปฏิวัติประชาชนโดยอาศัยต่างชาติสนับสนุน ไม่น่าเชื่อว่าสถานการณ์จะบานปลายไปถึงข้อ 5 และ 6 เพราะคนไทยตื่นขึ้นมาและรู้เท่าทันกันมาก และมีความรู้สึกว่าจะไม่ทนคนเหล่านี้อีกไม่นานคงได้เห็นคนต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย